ปลากระพงแดงตัวใหญ่ยักษ์ครับ สวัสดีครับวันนี้เราได้ปลากระพงแดงมาครับไซส์ใหญ่กว่าปกติเยอะเลยน้ำหนัก 2.5 กิโลครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลากระพงทอดน้ำปลาครับจะมาลองดูว่ามันจะอร่อย ขนาดไหนครับไซส์ใหญ่ไซส์พิเศษ 2.5 กิโลครับขั้นตอนจะยุ่งยากขนาดไหนเพราะว่าไซส์มันใหญ่ขนาดนี้ขั้นแรกเรามาทำน้ำยำกันก่อนครับ มาครับเริ่มจากปอกมะม่วงกันครับ เนื่องจากปลามันใหญ่ครับเราต้องใช้มะม่วงเยอะหน่อย ลูกที่2ครับ ต่อไปเราจะซอยหอมกันครับเป็นขั้นตอนที่ อาจจะดราม่านิดหน่อยครับเพราะต้องร้องไห้ครับ ที่หั่นไปแล้วประมาณ 4-5 กลีบยังไม่พอครับเพราะปลาตัวใหญ่มากต่อมาเป็นพริกครับพริกเราจะใช้พริกจินดาแดงนะครับผสมกับ ขี้หนูสวนครับเอาสองสีครับพริกจินดาเหมือนกันครับทั้งเขียวทั้งแดงครับตอนนี้นะครับเราจะได้เป็นมะม่วงนะครับพริกหอมแดงครับแล้วก็น้ำตาลครับวัตถุดิบเราเตรียมพร้อมแล้วต่อไปเราก็จะมาทำน้ำยำนะครับเริ่มเลยฮะ หาลูกนิ่มๆลูกนิ่มๆจะน้ำเยอะครับ หั่นเป็น3ซีกนะครับจะได้ไม่มีเม็ดนะฮะเม็ดจะน้อยหน่อยเราจะซอยให้ได้3ซีกทุกลูกนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับมือซ้ายครับถ้าดูมาทุกคลิปจะรู้ว่าข้างซ้ายครับไม่ได้กลับกล้องนะฮะเราไม่ได้ถ่ายกลับอย่างนี้นะฮะผมถนัดซ้ายครับครับเราได้เตรียมวัตถุดิบครบแล้วนะครับสำหรับทำน้ำยำนะฮะต่อไปเราจะมาคนน้ำยำกันนะครับ เริ่มจากน้ำตาลปี๊บครับ ที่ซอยนี่เพื่อให้มันคนง่ายนะครับเนื่องจากปลาตัวใหญ่เราก็จะใช้ทั้งซีกนี้เลยนะครับน้ำปลาเราก็จะเทไปเลยนะครับผมจะไม่ค่อยตวงนะครับเพราะว่าใช้ความรู้สึกเอานะครับใส่มะนาวเพื่อ ให้น้ำยำมันเข้มข้นนะอมเปรี้ยวหน่อยนึงครับน้ำยำต้องแต่ว่าเรามีมะม่วงอยู่แล้วนะฮะเราจะใส่แค่นี้พอนะฮะให้มันเหมาะสมกับตัวปลานะครับต่อไปเราจะคน3สิ่งนี้เข้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เราได้ใส่3อย่างแล้วนะครับน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะนาวนะครับคนให้เข้ากันครับ ต่อไปเราก็ใส่หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็ ใส่พริกนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ต่อไปเราใส่กุ้งแห้งครับถั่วลิสงนี่คั่วสุกแล้วครับ ใส่เข้าไปโอ้หอมมากเลยอะ พอใส่ถั่วลิสงเข้าไปรู้สึกว่ากลิ่นมันจะหอมมากเลยครับ เราจะใส่ผักชีครับให้หน้าตาสวยงามนะครับ น้ำยำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปทอดปลาตัวยักษ์กันนะครับเราต้องไปทำน้ำราดตัวปลาก่อนครับ เริ่มจากใส่น้ำมันก่อนครับ วันนี้จะตวงสักอย่างละ1กระบวยครับต่อไปใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่น้ำปลาครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าสัก1กระบวยครับ ผัดให้หอมครับ ตอนนี้กลิ่นนะฮะ กลิ่นน้ำปลาขึ้นมาก่อนเลยหอม ต่อมาด้วยกลิ่นน้ำตาลปี๊บครับส่วนผสมนะครับมีน้ำมันครับแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลครับก็น้ำเปล่านะครับ หลายคนอยากรู้ว่าจะปิดไฟตอนไหนใช่ไหมครับเราต้องรอให้มันขึ้นฟองแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำตาลเราได้ละลายหมดแล้วนะครับนี่ครับเป็นฟองใหญ่ๆอย่างนี้นะครับปิดไฟได้เลยครับ เสร็จแล้วเราจะมาทอดปลายักษ์กันนะครับเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมกระทะกันก่อนครับ เราต้องซับปลาให้แห้งก่อนครับเพื่อเป็นการถนอมน้ำมันด้วยนะครับไม่ให้น้ำมันเสียแล้วก็ไม่ให้มันกระเด็นใส่ตัวเราด้วยครับเดี๋ยวเราเช็ดให้แห้งทั้งสองด้านเลยนะครับจากตัวมันใหญ่ครับก็จะ เปลืองกระดาษหน่อยนะครับ ซับให้แห้งครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูความสดนะครับ เหงือกยังแดงอยู่นะครับ ต่อไปเราจะมาทอดกันนะฮะหลังจากที่เรา ทำขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเปิดไฟให้กระทะร้อนก่อนครับแล้วก็เราก็จะ ใส่น้ำมัน4 ขวดครับ น่าจะพอกับปลายักษ์ตัวนี้ เหมือนจะไม่พอนะครับ ตอนนี้เรา5 ขวดแล้วครับ ใหญ่มาก ต่อไปเราจะทา ตัวปลานะครับเพื่อไม่ให้ ปลามันติดกระทะนะครับ ตอนนี้เป็นปลาอาบน้ำมันครับ ยังไม่ใช่ปลาทอด เราใส่เกลือไปที่น้ำมันหน่อยนึงนะครับเราจะทำการทอดไปเลยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ จับหางไว้ครับแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ น้ำมันนี่5 ขวดนะครับ สำหรับปลา 2.5 กิโลกรัมครับ อย่าไปคนนะครับเวลาทอดปลานะครับ ระหว่างนี้เราต้องรออย่างเดียวครับ เวลาจะทอดก็ต้องใส่น้ำมันให้มันท่วมปลานะครับ ปลาจะได้สุกทั้งสองฝั่ง ถ้าไม่ท่วมเนี่ยมันจะสุกแค่ฝั่งเดียวฝั่งที่ท่วมเท่านั้นนะฮะ หางยังไม่ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวให้เขาแข็งตัวแล้วเราก็เลื่อนลงไปอย่างนี้ระหว่างนี้ก็รอปลาสุกนะครับ ตอนนี้ ทอดมาประมาณสัก40 นาทีแล้วครับ ก็ทำให้ ได้รู้แล้วว่ามัน ทอดยากจริงๆเพราะมันตัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะตักเลยนะครับตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วครับพลิกไป2ทีนะครับเพราะว่าปลามันตัวใหญ่ ดูนะดูครับดูครับดู นี่ ครับทอดยากมากครับขอบอกเลยทุกคน เพราะว่าตัวมันใหญ่มากแล้วเราจะเอามาผึ่งไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือปลายักษ์ที่ทอดเสร็จแล้ว 2.5 กิโลกรัม ทอดเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะไปสู่ขั้นตอนการชิมกันนะครับว่าปลาตัวใหญ่กับปลาตัวเล็กเนื้อมันจะแตกต่างกันยังไง เฮ้ยน้ำราดมัน ลงตัวมากเลยอะแกลองน้ำราดหน่อยคือ พี่ใส่ไปเลยนะแต่มันมีกลิ่นน้ำปลานะแต่ว่ามันไม่เค็มนะ
ครับผม
กลิ่นน้ำปลานำมาเลยอะแต่ว่า ลงตัวเฉยเลยอะน้ำยำนะ
ครับผม
อันนี้ ไม่ได้ชิมเหมือนกันนะ
ครับ
มันเป็นแบบเนื้อแน่นมากอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ มันต้องกินกับน้ำยำสูตรนี้นะ
ใช่ครับมันหวานมันกรอบนะพี่
กรอบใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ทอดประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเจ้า ไม่ใช่ชั่วโมงว่ะพี่ว่าน่าจะเกินว่ะ พริกก็ยากเลยนะเพราะตัวมันใหญ่มากเลยพี่ว่ามันเนื้อแน่นดีว่ะคือมันไม่เหมือนปลาตัวเล็กนะ
แน่นพี่ ครับ
เคยกินปลาตัวเล็กป่ะล่ะมันจะเป็นแบบเนื้อมัน กัดแล้วหายไปเลยนะ ใช่ไหม
เคยกินครับ
กัดแล้วหายไปเลยนะเหมือนเรากินปลาเผานะแต่อันนี้ไม่
ครับ ครับ ไม่เหมือนนะครับไม่หายเนื้อเหมือนเดิมอ่ะ
กัดแล้วไม่หายว่ะ ปลาตัวใหญ่ อร่อยนะ
อร่อยครับ
สรุปแล้วปลาตัวใหญ่อร่อยกว่าปลาตัวเล็ก
ใช่ครับ
confirm เลย เป็นคาราเมลเลยนะ
คาราเมลเลยครับ
โอ้ มันสุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลย
ปลาตัวใหญ่นะทุกคนไม่เหมือนปลาตัวเล็กเลย
ปลาตัวเล็กไม่อร่อยพี่
กินอันนี้อร่อยมากเลย
อร่อยตัวเล็กไม่อร่อย
เนื้อมันจะแบบ
เนื้อมันจะแน่นหนาบเลยโอ้โห
เหนียวแล้วก็แน่นแบบ โอ้
ปลาตัวเล็กไม่มีเนื้อขนาดนี้นะพี่
ไป จันเจ้าอยากกินปลาตัวใหญ่